โอเคครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมใน Mono in All Star ครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนลงโซนนะครับผมเป็นโซนใหม่ในอัปเดตนะน่าจะเป็นอัปเดต patch นี้นะทุกคนเป็นโซนใหม่นะ ก็ในโซนนี้ก็คือมันจะได้ 125 สตาร์ดัสนะครับผม แล้วผมจะใช้เป็นตัว 6 ดาวล้วนๆเลยนะครับผมแบบไม่มีตัว 7 ดาวเลยแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะหาง่ายด้วยเป็นตัวอะไรไปดูกันเลย โอเคครับผม เราไปดูตัวของโซนนี้ผมโซนนี้มีชื่อว่าUnworldly Being นะครับผม อ่านถูกหรือเปล่า
Unwordly beings.
นั่นแหละครับผมมัน Unworldly Being เนี่ยแหละโอเคกดเข้าไปแล้วผม ตัวโกคูใช้ได้นะทุกคนแต่ผมจะไม่ใช้เพราะว่าบางคนไม่มีโกคูนะ ส่วนตัวที่ผมจะใช้นั่นก็คือนำทัพไปด้วยบาเจลแล่นะครับผมนี่ครับตัวนี้ค่อนข้างจะหาง่ายนะทุกคนในตู้ อีโวจากตู้ Z หรือไม่ก็ไปหาซื้อตามกลุ่มก็ได้เป็นตัว 5 ตัวแล้วก็มาทำนะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะทำง่ายแล้วก็หาง่ายในตัวหนึ่งเลย ตัวที่สองเป็นอาคาสะอาคาสะที่ผมจะใช้แบบไม่กด skill เลยนะเอาไปตั้งโง่ๆเฉยๆนะครับผมตัวที่สามเป็นทัศศิวะตัวนี้ก็หาจากเบเดอร์แซดได้นะครับผม ตัวที่สี่ครับผมเป็นตัวนี้ครับผมโกฮังซูเปอร์ล่างมูวี่นะครับผม ไอตัวนี้สามารถหาได้จาก Star Pass นะครับผม Star Pass ฟรีด้วยนะไม่ได้ถึงกับเสียตังค์นะ Star Pass ฟรีเวลหนึ่งเอาไปแล้วผมชิวๆโกโก้เลยตัวที่สี่ครับผมหนวดดำเหมือนเดิมเซตนี้ของโซนต้องเป็นหนวดดำเท่านั้น ตัวที่ห้าเป็นโฮโจอ่านว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไรแต่รู้จักว่ามันเป็นเรื่องโจทาโร่นะตัวนี้เอาไปหยุดเวลาเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ย ไอ้สองตัวเนี้ยครับผม ต้องจำเป็นต้องมีนะผมในเล่นโซนทุกโซนจะเป็นว่าย้ำว่าทุกโซนในบรรดาโซนทุกโซนนะครับผม เนี่ยครับผมตั้งแต่มีโซนมานะครับผมทุกโซนอ่ะคือต้องใช้เต้าตัวหนวดดำแล้วก็โจทาโร่อะไรตัวนั้น เท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมส่วนออฟก็ไม่ต้องพูดเลยนะก็เป็นออฟที่ง่ายที่ทุกคนสามารถหาได้ครับผม จริงๆไอ้เจ้าตัวนี้สามารถใส่เป็นแทนเป็นออฟระยะอะไรก็ได้แต่ผมเลือกเป็นรู้เพราะว่า ผมอยากใส่เพราะว่ามันลดตังค์ด้วยเนาะมันก็ประหยัดตังค์ไป นิดนึงนะครับผมก็จะเป็นยังไงไปดูได้ผมไป let's go เผื่อทุกคนไม่รู้ว่าโซนไหนนะครับผมเขียนตัวใหญ่ๆแล้วว่า unwilling being นะฮะสำเนียงได้อยู่นะโอเคโซนนี้กดเข้าไปแล้วผมกดเริ่มเลย โอเคครับผมพอเข้ามาเกมกดให้ พอเข้ามาในเกมก็ให้กดเป็นปกตินะผมส่วนคูณไม่ต้องไปครับผมให้เราเล่นคูณ1ไปก่อนในช่วงแรกๆไม่ต้องรีบผมเราเตรียมตัววางหนุนดำตรงนี้เลยครับผมวางเลย ไม่ต้องไป อะไรมากครับผมวางหนุนดำครับผม โอเควางหนุนดำปั๊บโอเคจากนั้นให้รีบมาวางตัวทาโร่เพื่อหยุดเวลานะครับผม เซตนี้เหมือนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือ เล่นง่ายขึ้นนะทุกคนพอมันให้ตัวใหม่เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยทุกคน โอเคครับผม โอเคจากนั้นให้เรารีบมาวางเจ้าเป็นพระศิวะก่อนเลยครับผมพระศิวะวางประมาณกลางๆหินเลยนะวางกลางๆเลย จากที่ผมได้ทำมาเล่นมารอบนี้นะโอเคนะมันก็จะได้ระยะประมาณนี้เลย สวยงามจากนั้นให้เราวาง เจ้าเป็นของข้างมาเจนแลวางตรงนี้ครับผม ขอบนี้เลยนะ1ตัวครับผม พับให้ถึงแค่ขั้น 25,000นะผมขั้นที่7นะโอเคจากนั้นวางนะผม วาง4ตัวนะทุกคน โอเคพอวาง4ตัวเสร็จปุ๊บให้เราวางด้านนี้อีก4ตัวนะผม เพราะว่ามันจะแรงวงมันไม่ค่อยไกลนะทุกคนตัวนี้ก็ไว้ประเก็บมุมฝั่งนี้นะโอเค จริงๆถ้าเกิดไม่ได้สอนนี่คือผมจะวางเร็วกว่านี้นะเพราะว่า จริงๆ ก็มันก็ไม่ได้ยากนะทุกคนแบบนี้ด่านนี้โซนนี้นั่นแหละโซน โอเคสวยงามหลังจากนั้นให้เราวาง อาคาสะครับผมมุมนี้เลย วางไปเลย วางเลยครับผม ครับครับกดคลิกให้ทันเลยเพราะว่ามันตังไม่พออัพไม่แล้ว ไปแล้วครับผม โอเคสวยงาม วางไปแล้วให้ครบ8ตัวครับผม วางไปเลย วางให้มันอ้อมภาษีวัดเราเนี่ย <laughs> วางให้มันอ้อมภาษีวัดเราไปเลย โอเคจากนั้นให้เราวางโกหังครับผม วางโกหังเลยวางมุมนี้เลยโกหัง โอเคระยะมันได้ครับผมอ่ะฮะอัพไปแล้วผม เราวางไปแล้ว โอเคครับผมพอเราวางโกหังเสร็จไหมเห็นไหมโกหังวงมันกว้างมากนะ พอเราวางโกหังเสร็จปุ๊บให้เราวางโจทาโร่อีก3ตัวตรงนี้ผมเพื่อเอามาหยุดเป็นลาข้างหลังนะ โอเค วางอีก3ตัวไปเลย โอเคพอเราวางโจทาโร่เสร็จใช่ไหมจากนั้นให้เรามาตั้งเจ้าพระศิวะให้เป็นตีศัตรูที่แข็งแกร่งนะ โอเคตั้งไปแล้วผมไม่มีอะไรมากครับเพราะว่ามันจะมีตัวโคนอยู่มั้งถ้าเป็นแล้วผิดจากนั้นเราก็เปิดตู3ได้แล้ว โอเคเรียบร้อยครับผมจบละ ก็คือรอยตัวนี้ตายตัวที่2โผล่มาจบเลย เดี๋ยวลืมบอกไปพอเข้าเกมฟุกให้ปิด auto skip นะเพราะว่า ด่านนี้ไม่สามารถ มาเอาตัวมากองดองได้นะผมต้องเล่นทีโอเอสนะ ก็ไม่ต้องรีบทุกคนก็ชิวๆหน่อยไม่ต้องรีบ โอเค ตัวนี้ตายใช่ไหม โอเคเวทต่อไปเป็นตัววิ่งนะเอ้ยเป็นตัวอากาศนะตัวอากาศเนี่ย เราไม่ต้อง นะครับเขาเรียกอะไรเราปล่อยเลยเพราะว่าเราไม่สามารถ ตีมันทันอยู่แล้วเราปล่อยครับผม โอเคแล้วก็หยุดเวลามาอีกรอบหนึ่ง โอเค เลือดมันเหลือ2โอเคเห็นไหมบ้านไม่แตกนะโอเคบ้านไม่แตกบ้านเหลือ500โอเคถือว่าเป็นอะไรที่รับได้ ไอตัวนี้ครับผมเป็นตัวที่มันจะ ฉีกทุกกฎ เรียกฉีกทุกกฎเกณฑ์นะผมแต่มันก็ตายครับ มันเลือดมันน้อยครับแต่มันเก่งมันวิ่งเร็วมันกันสถานะมันกันทุกอย่างแต่มัน เลือดน้อยครับผมต่อไปเป็นตัวโคนนะผมตัวโคนเนี่ย เห็นไหมตัวโคน เราไม่ต้องรีบครับผมผมลืมบอกไปเงินเหลือ500,000ให้เรามาอัพ มาเจนแลตัวนี้1ตัวครับผมอัพไปเลยโอเค จากนั้นให้เหลือตังค์80,000เหลือตังค์80,000เอาไว้ทำอะไรเอาไว้วางหนวดดำเพราะว่ามีตะโพน นั่นแหละครับผมก็ไม่มีอะไร รอไว้วาง รอไว้วางหนวดดำอย่างเดียวครับผมแล้วก็ รอดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะตายตอนไหน พอเรามันตายปุ๊บเราค่อยวางหนวดดำนะ โอเคจากนั้นเราก็รอครับ fast forward ภาพเลยครับผม โอเคครับผมมันใกล้ตายใช่ไหมผมเราก็เต็มตัววางหนวดดำได้เลย วางมันจะต้องตายประมาณนี้วางหนวดดำอัพให้ตันอัพให้ตันไปเลยครับผม โอเค สวยงามครับผมผมอาจจะสอนเร็วหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันง่ายจริงอะ ถ้าเกิดเรามีโกคูนี่จะง่ายกว่าเดิมนะเพราะว่าโกคูมันตีแรงนะทุกคนเนาะ มันตีแรงมากๆโกคูมันตีแรงพวกนี้เห็นไหมพวกนี้มันตีแค่ล้านเองโกคูนี่ อัพถึงขั้นเกือบ400,000ได้เกือบ4 ล้านก็ถึงตี25 ล้าน30 ล้านแล้วนะ แล้วก็ช่างมันนะผมแล้วก็ปล่อยแล้วผมจะขายทิ้งก็ได้ โอเคแล้วก็เราก็รอครับผม เดี๋ยวมันก็ตายครับผมแค่นั้นแหละ ตัดฟ้าฟ้าหมดไพ่อีกรอบนึงครับผมรอบอสออกมาไปเลย อ้าว ผมลืมบอกเพื่อนๆนะว่าไอ้ตรงเนี้ยทุกคนจะหยุดหรือไม่หยุดก็ได้นะทุกคนเพราะว่าพระศิวะเราสามารถตีถึงนะ แต่ผมเลือกที่จะว่า หยุดตั้งแต่ก็ดีนะหยุดสักหน่อยแต่ผมจะเป็น auto มือนะข้างหลังนี่ผมจะเป็น auto มือนะผมจะไม่ auto วนนะเพราะว่า คือผมขี้เกียจมานั่งกด auto ออกนะผม auto มือมันจะง่ายกว่าโอเค ใต้นะรอบอสออกมาครับผมไอ้บอสเนี่ยตัวปัญหาเลยครับผมเพราะว่าบอสอะมัน stun พอ stun ปุ๊บไอ้พวกหยุดเวลาเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ไง แต่ใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ครับผมก็ปล่อยมันนะผมก็ไอ้พวกนี้เอาออก เอาออกอะเอาออก เอาออกครับผม หยุดมือเอาหยุดมือเอา นะเราจังหวะ stun เราดูจังหวะ stun นี้หายนะพอหายปุ๊บเราก็กดหยุดเวลาได้แล้วครับผม โอเค ใช่ครับ auto มือครับผม โอเคเราจะออกสตันหายหยุดเวลานะ ดูบนหัวพวกตัวละครเราดีนะครับผมหยุดเวลาผมหยุดไปเลย เราจะนั้นหายก็หยุดเวลานะ โอเคหยุดเวลาโอเคต่อไปมาตรงนี้ เราจะออกสตันหายนะ หยุดเวลา โอเคสวยงาม คือตอนนี้เราชิวแล้วนะทุกคนเพราะว่าเลือดบ้านเราอ่ะมัน510ใช่ป่ะเลือดบอสมัน400กว่าแล้วก็ปล่อยให้มันเข้าบ้านแล้วก็ชนะอยู่ดีทุกคน นะ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเห็นไหมเลือดบ้านเราแค่510มีเลือดบอส400ชนะเรียบร้อย ได้125สตาร์ดัสฟรีๆไปใช้ไปสุ่มไปเอาตัวที่ทุกคนอยากได้เลยครับผม ก็จบแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับผมอ้าวบังหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมก็อยากให้ผมสอนอะไรอยากให้รู้อะไรหรืออยากให้ลงอะไรลองคอมเมนต์มาถ้าเกิดผมทำได้ผมจะทำให้คุณนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ